ครับ สวัสดีครับท่านท่านคณะกรรมการ บริหารสหกรณ์การเกษตรบ้านค่ายนะครับวันนี้ผมเนี่ย ได้มาหาความรู้จากอาจารย์ยุทธนะครับบ้านเขาหวายนะครับซึ่งท่านเป็นเกษตรกร ที่ปรับปรุงวิธีการกรีดยางพารานะครับซึ่งผมไปดูแล้วครับไปดูได้รับการอบรมจากจากกยทพร้อมอาจารย์ประยูรนะครับอาจารย์ประยูรสดใสเนี่ยนะครับแล้วก็ท่านท่านอาจารย์ยุทธเนี่ยไปให้คำบรรยาย แล้วก็บอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับวันนี้ผมมาดูแล้วผมกลัวอาจารย์ยุทธเนี่ยจะโกหกนะครับไปดูปรากฏโอ้โหน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญทุกท่านติดตามไป พร้อมผมกับอาจารย์ยุทธนะครับ ครับอาจารย์ยุทธครับผมขอขอเรียนถามในเรื่องให้อุปกรณ์นะให้ท่านอาจารย์ช่วยสาธิตอุปกรณ์มามีอะไรบ้างทำไงต่อ
เอ่อครับครับ
อุปกรณ์มีกี่ชิ้นนะ
อืมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนมีไหมอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เรารู้แล้วอ่ะก็จะจะมีอยู่แค่นี้อ่ะก่อนที่ว่าเราจะใช้
อืม
อืม
มีหลอด
อ่ามีหลอด
หลอดราคาเท่าไหร่หลอดนี่ซื้อราคาเท่าไหร่ครับอาจารย์เนี่ย
อ่าหลอดโลละสองร้อยห้าสิบครับ
โลสองร้อยห้าสิบอืม
อ่าแล้วก็ตัวถุงตัวถุงใส่แก๊ส
อืม
อ่ากับ ตัววาล์วปิดแล้วก็ฝาที่เราจะไปตอกติดต้นยางก็ชุดนี้สามสิบเอ็ดบาทครับ
ครับ อ๋อทำได้มาฮะ
อ่าแล้วก็ตัวแก๊ส
แก๊สถังแก๊ส
ถังใหญ่ถังหนึ่งก็สามพันสอง
อืมอันนี้คือถังใหญ่ถังเล็กเนี่ย
อ่า ถังใหญ่ครับ
โอ้สามพันสอง
อ่าถ้าถังใหญ่สองถังถังเล็กสองพันห้าอ่าครับ
อืม
ถ้าเราเราสั่งอุปกรณ์ครั้งแรกเราก็จะมีถังและพวกชุดวาล์วอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อ
ก็จะตกหน้าน่าจะหกพันกว่าบาท
อ๋อ
หกพันกว่าบาท
อ๋อ
อันนี้ชุดละสามสิบเอ็ดบาทท่านจะต้องการสักกี่ชุดก็ลองลองลองไปคำนวณไปคูณดูนะ
อืม อืม
แล้วก็หลอดโลละสองร้อยห้าสิบ
อืม
อ่าครับ
คือในในชั้นเนี้ยมันยังไม่มีขายในท้องตลาดบ้านเราบ้านระยองอ๋อต้องต้องสั่ง
อ่าไม่มีครับไม่มีต้องต้องสั่งฮะต้องสั่งเพราะเพราะมันยังไม่มีคนใช้ฮะเพราะก็ไม่มีใครสั่งมาขาย
ครับต้องสั่ง ครับครับต้อง เราก็ถ้ามีคนสั่งต้องรบกวนช่วงนี้ก็รบกวนอาจารย์ยุทธหน่อย
อ่าได้ได้ครับได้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 ครับถ้ามีก็
นะฮะ อ่าครับ
สั่งผ่านผมได้
ครับแล้ววิธีตอกอาจารย์อาจารย์ลองตอกกับต้นลองแนะลองสาธิตให้ดูนิด
อ่า
มีเชิญเชิญต่อ
ผม ครับครับอันนี้เป็นเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการอ่า ใช้ในการเวลาเราไปตอกกับต้นนะฮะ อ่าตัวนี้ ไม้ตัวนี้เราสามารถทำเองได้ครับไม่ต้องไปหาซื้อแล้วก็มีดตัวนี้ต้องซื้อหน่อย อ่าใช้ใช้มีดอันนี้ขูดเวลา
อืม อ๋อ
นั้นเราขูดต้นก่อนแล้วก็ฝาฝาฝาข้อเข้ากับต้นนะ
อ๋อ ครับ
ข้อเข้าต้นแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ สวมเข้าไปเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ค้อนตอก
อ๋ออ๋อ
ตอกตอกแรงพอประมาณอย่าให้แรงมากแล้วก็อย่าให้ลึกมากเพราะลึกมากมันจะเข้าเข้าเข้าน้ำยางเข้าถึงน้ำยาง
ครับ อืมฮึ อืม
ยางมันก็จะไหลมาอุด อุดรู
อืม อุดรูอุดรูอุดรูเนี่ยนะ
ครับแก๊สไม่เข้าไม่รอด
อุดรูเนี่ยนะเอาไอ้สายยางเนี่ย
ครับ แล้วถ้าถ้าเราตอกอ่าตื้นไป
อืม
แก๊สก็จะรั่วอีก
อืม
ถ้าแก๊สรั่ว แก๊สรั่วก็คือ คือใช้ไม่ได้นะยางมันจะไม่ออกพอเราตอกเสร็จแล้วเราก็ตัวนี้สวมเข้าไป
อืม อืม
นะสวมไป อ่า เรา ทำเสร็จเราสวมไม่เสร็จ แล้วก็อ่านั่นเราก็มาอัดแก๊สได้เลย
อืม
อ่าอัดพอถุงพอถุงพองแค่นั้นนะพอถุงโป่งๆถ้าอัดแรงไปเดี๋ยวถุงจะแตก
อืม อืม อืม
อ่าครับขั้นตอนขั้นตอนก็มีแค่นี้ไม่ยากครับ
อืม
เรื่องการทำเจาะยาง
ครับอาจารย์ครับผมเรียนถามอาจารย์ว่าเอ่อความเป็นมาของอาจารย์เนี่ยก่อนที่จะมากรีดยางแบบใหม่เนี่ยอาจารย์ไปไปเรียนรู้จากไหนหรือว่าไปใครแนะนำมาหรือยังไงฮะอาจารย์ครับ
เออไม่ไม่เออไม่ได้เรียนรู้อ่ะพอดีมีเพื่อนน้องชายเขาแนะนำนะฮะ ต่างสมัยตั้งสิบปีที่แล้ว
อืม
ที่แปลงที่บ้านแม่เขาเขามาแนะนำแรกๆก็กลัวเหมือนกันนะกลัวว่าแก๊สจะทำให้ต้นยางเสีย ก็สองจิตสองใจแล้วครับก็ลองดู
อืม
เออจากการทดลองแล้วดีครับใช้ดีมากแล้วเราไม่ต้องทำงานคืน อ่าจากนั้นผมก็เลยลองมาเปิดอ่ายางของตัวเองซึ่งพอดีหมดอ่าสงเคราะห์พอดี คือหกปีผมก็เริ่มเปิดเลย
อืม อืม
โดยใช้การเจาะเนี่ยฮะใช้แก๊สเอทิลีน
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
ต้นยางต้นยางก็ไม่เสียนะไม่โทรม อ่า
อ๋อ โอ้โหนี่เจาะมากี่ปีครับอาจารย์เนี่ย
ผมเจาะมาสามปีแล้วครับ
โอ้สามปีโอ้
อ่าน้ำยางก็ออกเยอะเปอร์เซ็นต์ก็ดีครับ
โอ้แล้วอาจารย์เอายางไปขายตรงไหนเปอร์เซ็นต์ดีที่ว่าดีเนี่ยขาย
อ่าผมไปขายกลุ่มกลุ่มของกลุ่มของเกษตรกรที่ตรงนี้ฮะเขาหวายเนี่ยครับ
อ๋อเขาไว้บางบุตรเลยนะ
ครับครับ
อ๋อครับครับ
เขาก็มีกลุ่มเกษตรกรอยู่
ครับ
เราเราเรามั่นใจได้ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของน้ำหนักอะไรอะก็ไม่มีปัญหา
ครับเดี๋ยวอาจารย์ลองสาธิตวิธีการเจาะให้ให้ ให้ทางผมเพื่อนำไปเผยแพร่ให้กลุ่มเกษตรกรทราบนะฮะ
โอเคครับอ่ายากครับนะ
อาจารย์ครับครับ ครับครับเชิญครับ
เราใช้เหล็กแหลมๆอย่างเงี้ยฮะจิ้มเข้าไปแล้วเราก็เอาหลอดเสียบ
ครับ
เออเราทำงานกลางวันได้ครับกลางวันแล้วบ่ายโมงเราก็ทำเลย
อืม
แล้วจากแล้วก็ปล่อยมันหยดไปเช้าวันรุ่งขึ้นเราจะเอาไปขายน้ำหรือจะทำขี้ก้อนแล้วก็มา ทำไปถ้าขายน้ำก็เก็บน้ำไปถ้าทำขี้ก้อนก็มากวนน้ำกรด
อืม ครับ ครับ
หรือจะทำแผ่นก็เก็บน้ำไปทำแผ่นได้ครับ
อ๋อใช้เวลากี่กี่นะกี่จน ครั้งแรกที่เราไปเสียบแล้วจนเก็บเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ
เออ ประมาณสิบแปดชั่วโมงนะฮะ
อ๋อครับครับ
อ่าเพราะถึงเช้าเราก็เก็บได้ก็ก็อยู่ประมาณนั้นแต่ว่าเราเราเก็บน้ำยางไปแล้ว น้ำยางเนี่ยมันยังยังหยดอยู่เราเราไม่ต้องไปไปไปฟ้ามถ้วยคือลองลองไว้อย่างนี้เลยเราก็จะได้ขี้ก้อนอีกเพราะยางมันจะออกมาอีกเยอะ
อ๋อครับครับ โอ้นี่สามปีสภาพต้นเป็นอย่างนี้นะฮะ
ครับ
มีร่องรอยมั้งวะเนี่ยไม่มีร่องร่องเลยเนี่ยร่องรอย
อ่ามันมันอาจจะมีเปลือกร่อนๆมากแต่ว่าเนื้อเปลือกข้างในมันจะไม่เสีย
น้อยมาก อ๋อ อ๋อครับ
เปลือกมันจะใช้ได้ กรีดไปเจาะไปต่อไปเราก็มาเจาะซ้ำได้อีก
อืม อ่า
เปลือกมันจะไม่เสียเราเราจะเราเราจะ อ่ายางเราก็จะคงทนอยู่ได้นาน ไม่ต้องไปโค่นเร็ว
อืม
ไม่เหมือนกรีดนะกรีดสมัยนี้สักยี่สิบกว่าปีก็โค่นกันหมดแล้ว
อ๋อ อืมครับงั้นเดี๋ยว
มันเจาะได้ตรงนี้เจาะนี่เจาะนี่
อืม
ครั้งต่อไปก็ต่อตรงนี้ได้มั้งเนี่ย
อืม
อ่าใกล้เกินไปก็ไม่ดี ต้องให้ห่างหน่อยอ่าให้ให้มันมีมีเว้นช่วงที่ไอ้นี่หน่อย
อืม
น้ำยางเดิน
เปลือก อ่า ช่วงน้ำยางเดินน้ำยางช่วงเปลือกดีๆนะ
ครับอ่าครับ ครับ
สักคืบฝ่า
ครับ
อ่าหาสักคืบฝ่า
ครับขออนุญาตครับ อ่ะครับ
อ่าครับ เราเราลองฮะลองเปลี่ยนวิธีการอ่าจากกรีดมาเป็นใช้แก๊สดูนะฮะเพราะที่ผมทำมาแล้วประสบความสำเร็จครับ ใช้ได้ดีแล้วก็น้ำยางออกเรา
อืม
เราเราไม่ต้องทำงานกลางคืน อ่าวันหยุดของเราก็จะเยอะขึ้น สามารถที่จะไปทำงานอื่นได้ครับ
อืม อ๋อครับไม่
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องหารสองไม่ต้องแบ่งคนละครึ่งไม่ต้อง
ใช่ใช่ไม่ต้องแบ่งคนละครึ่งแล้วเราทำงานของเราเองเราเราถือว่าเป็นการเดินออกกำลังกายไปฮะ
รับ อืม
เหนื่อยแล้วก็พัก
อืม
ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องไม่ต้องไปเร่งรีบมัน
อืม อืมอา
ถือเป็นการออกกำลังกาย
อาจารย์ทำไมไม่อาจารย์มาเผยแพร่ทำไมทำไมไม่คิดรวยคนเดียว
เออคือคืออยาก <laughs> อยากอยากอยากจะให้เกษตรกรเราสบายมากขึ้นนะฮะ
เออ
เรายังทำแบบเก่าๆเราก็เราก็จะจะจะอยู่แบบเดิมๆนะ
อ๋อ
อืม
ขอบคุณอาจารย์มากเดี๋ยวในวันหน้าผมจะเชิญกรรมการสหกรณ์มามาศึกษามาเรียนรู้กับอาจารย์โดยตรงนะฮะอันนี้วันนี้ก็เป็นคลิปเล่นๆเบื้องต้นนะฮะ
ครับครับ ครับ
ครับครับขอบคุณอาจารย์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ